พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับทุกวันนี้เรามีทางเลือกให้กับกระบวนการการผลิตยางพารามากมายหลายทางครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้เป็นการผลิตยางแผ่นเราไปชมพร้อมๆกันดีไหมครับ การแปรรูปยางเพื่อที่จะนำไปซื้อหรือขายกันนั้นนะครับสามารถกระทำได้หลายวิธีเพื่อลดต้นทุนและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตที่ได้ ในกรณีชาวสวนยางมีปริมาณน้ำยางมากเพียงพอการแปรรูปยางที่เหมาะสมก็คือการผลิตยางแผ่นดิบ ยางชนิดนี้จะถูกแปรรูปให้กลายเป็นยางแผ่นรมควัน สำหรับการส่งออก ราคายางในท้องตลาดจะแตกต่างกันตามคุณภาพของแผ่นยางที่ผลิตได้ ในการทำยางแผ่นชั้นดีนั้น มีหลักการอยู่ง่ายๆคือ ต้องทำยางให้สะอาดปราศจากสิ่งเจือปนฟองอากาศไม่มีรีดแผ่นยางให้บางสีของแผ่นยางสม่ำเสมอมีขนาดมาตรฐานใช้น้ำและน้ำกรดถูกส่วนทำให้ยางมีความยืดหยุ่นดีเพื่อที่เราจะได้นำมาขายได้ราคาดีๆต่อไป
คณะกรรมการเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกร สถาบันเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร ภาคตะวันออก และจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น เราได้มี จุดมุ่งหมายที่จะ สร้างความ อยู่ดีกินดีของเกษตรกร ให้เพิ่มมูลค่ามากขึ้นในด้านยางพารา โดยเฉพาะภาคตะวันออกของเรานั้น เรายังมีโรงงานน้อย เราต้องอาศัยรวบรวมยางเพื่อเพิ่มมูลค่าในการประมูลราคาส่งโรงงาน ซึ่งก็ทำให้เกษตรกรนั้นได้ราคาเพิ่มมากขึ้นในส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้และส่วนหนึ่งก็เกษตรกรได้มีการพัฒนาทำยางที่มีคุณภาพมากขึ้น คิดว่านโยบายที่รัฐบาลแก้ไขวิกฤตยางพารามอบหมายให้องค์การสวนยางได้ดำเนินการนั้น คิดว่าถูกแล้ว และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร สถาบันเกษตรกรอย่างมาก
พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับรู้อย่างนี้แล้วนี่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางคงจะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าขอให้มีความสุขกับราคายางพาราอย่างในปัจจุบันและอนาคตนะครับ